คนเนี่ยหันมานิยมนะคะ เพิ่ม Subscribe เพิ่มยอดวิวกันมากขึ้นนั่นเอง เนื่องจากขั้นตอนการทำของเขานะคะ ไม่ใช้รหัสผ่านค่ะ ใช้แค่เพียงลิงก์ YouTube เท่านั้นเลยนะคะ ในการเพิ่มวิวเนาะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ยังถูกต้องตามหลักของ YouTube 100%ด้วย ก็คือทำไปแล้วนะคะ Account ไม่โดนเด้งไม่โดนแบนแน่นอน Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ หัวข้อในวันนี้นะคะ เราจะมาสอนวิธีการเพิ่มวิวใน YouTube กันค่ะส่วนคนไหนนะคะ พร้อมแล้วแล้วก็อยากรู้แล้วว่าขั้นตอนการทำจะเป็นยังไงนะคะ อย่าพลาดเลยค่ะ ไปดูคลิปนี้พร้อมกันได้เลย
เริ่มแรกนะคะ เข้าไปที่โปรแกรม LINE ค่ะ พิมพ์ @ ปั๊ม IG ไทย อย่าลืมใส่ @ ด้วยนะคะ จะเป็นบริการของร้าน pumpfollow ค่ะ และนี่ก็คือ rate ราคาเพิ่มยอดวิว YouTube นะคะเพื่อนๆ เริ่มต้นที่ 100 วิวนะคะ ราคา 100 บาทค่ะ ไปจนถึง 100,000 วิวกันเลย วันนี้นะคะ อุ้มจะซื้อที่ 1,000 วิวค่ะ ในราคา 150 ค่ะ และนี่ก็คือรูปภาพ QR code สำหรับโอนเงินนั่นเอง เมื่อเรานะคะเลือกโปรโมชั่นเรียบร้อยนะคะ แอดมินก็จะส่งรูปภาพนี้มาให้เราเนาะ ให้เราไปจ่ายเงินค่ะ ในแอปธนาคารใดๆก็ได้นะ หลังจากเราโอนเงินเรียบร้อยนะ แอดมินเนี่ยก็จะให้เราส่งลิงก์วิดีโอ YouTube ที่ต้องการจะปั๊มวิวให้เขานะคะ ขั้นตอนต่อไปอุ้มก็จะไปสอนวิธีการส่งลิงก์ให้ค่ะ เริ่มจากเข้าไปที่โปรแกรม YouTube เนาะ แล้วก็ไปที่รูปตัวเองนะคะ ตรงด้านบนขวามือสุดค่ะ พอเราคลิกเข้าไปนะคะ ก็กดคำว่า Your Channel ค่ะ หรือว่าวิดีโอของคุณนั่นเอง แล้วก็เลือกหมวดนะคะ ที่เราต้องการจะปั๊ม ของอุ้มต้องการจะปั๊มวิดีโอ อุ้มก็ไปที่หมวดวิดีโอนะคะ แล้วอุ้มก็เลือกคลิปวิดีโอนี้ข้างบน กดคำว่าแชร์ได้เลย จากนั้นก็กด Copy Link ค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้ลิงก์มาแล้วเนาะ ก็นำลิงก์เนี้ยค่ะ ไปวางให้แอดมินในแชทไลน์ได้เลย โอเค ยอดวิวเดิมอุ้มนะคะ มีอยู่ที่ 3 วิวนะคะ ก่อนเริ่มทำงานน่ะ แอดมินก็จะส่งยอดเก่าของเราให้เราดูก่อนนะคะ ยอดเดิมนะคะ ของอุ้มมาอยู่ที่ 3 คนดูนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะ refresh หน้าจอ เพื่อนๆก็ไปดูยอดขึ้นกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ยอดวิวก็ขยับไปที่ 53 คนดูแล้วนะคะ เพื่อนๆ ยอดขึ้นแบบเนียนๆเลยนะ แล้วก็ขึ้นจริงๆนะคะ ตอนนี้ก็ 120 คนแล้วค่ะ รอไม่นานนะคะ ยอดก็ขยับขึ้นไปที่ 617 คนแล้วนะคะ รอไม่นานนะคะ ตอนนี้ยอดขยับไปที่ 1,463 คนแล้วค่ะ ซึ่งยอดเนี่ยขึ้นแบบเนียนๆนะคะ แถมเป็นงานที่ปลอดภัยด้วยนะคะ ขึ้นจริงไม่จกตาค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนปั๊มวิวใน YouTube ค่ะ จากในคลิปนะคะก็จะเห็นแล้วว่าจำนวนวิว YouTube ของเรานะคะ เพิ่มขึ้นจริงไม่จกตาค่ะ และที่สำคัญนะคะ จากที่จับเวลาเนี่ยในคลิปนี้นะคะ แค่ 1 นาทีเนี่ยยอดวิวเขาก็เพิ่มขึ้นแล้วค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าร้านนี้นะคะเขาใช้ระบบแบบพรีเมียมเลยค่ะ ในการเพิ่มวิวให้กับเราเนาะดังนั้นนะคะ มั่นใจได้เลยค่ะว่างานที่ได้ไปนะคะ มีคุณภาพอย่างแน่นอนเลยค่ะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจแล้วก็กำลังมองหาร้านที่ดีแล้วก็เชื่อถือได้แบบนี้นะคะ ก็สามารถแอดไลน์ไปหาแอดมินได้เลยนะคะ ที่ LINE @ ปั๊ม IG ไทยนะคะ รายละเอียดคือด้านล่างเลยค่ะ แล้วก็เวลาเพิ่มเพื่อนนะคะ อย่าลืมพิมพ์ @ ข้างหน้านะคะ ซึ่งร้านนี้เนี่ยก็เปิดให้บริการทุกวันค่ะตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินเนี่ยคอยให้บริการคอย support ตลอดเวลาเลยค่ะ เอาละค่ะในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าในวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ